สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ด้วยกันขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะครับที่พระเจ้าปกป้องเราทั้งหลายผมศาสนาจารย์ดร.ประเสริฐ พรกีรติคุณจากคริสตจักรกรุงศรีวังน้อยขอต้อนรับเราเข้าสู่การเฝ้าเดี่ยวนะครับพระคัมภีร์ที่เราจะใช้ในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์มัทธิวในบทที่ 15 ตั้งแต่ข้อที่ 29 จนถึงข้อที่ 39 ครับ
มัทธิว บทที่ 15 ข้อ 29 ถึง 39
พระเยซูจึงเสด็จจากที่นั่นมายังทะเลสาบกาลิลี แล้วเสด็จขึ้นไปบนภูเขาและประทับที่นั่น มหาชนมาเฝ้าพระองค์ และพาคนง่อย คนแขนขาพิการ คนตาบอด คนใบ้ และคนเจ็บอื่นๆหลายๆคน มาวางแทบพระบาทของพระเยซู แล้วพระองค์ทรงรักษาพวกเขาให้หาย ฝูงชนก็ประหลาดใจ เมื่อเห็นคนใบ้พูดได้ คนแขนขาพิการหายเป็นปกติ คนง่อยเดินได้ คนตาบอดกลับเห็น แล้วพวกเขาก็สรรเสริญพระเจ้าของชนชาติอิสราเอล พระเยซูทรงเรียกสาวกทั้งหลายของพระองค์มาตรัสว่า เราสงสารฝูงชนนี้ เพราะเขาทั้งหลายค้างอยู่กับเราได้3 วันแล้ว และไม่มีอาหารจะกิน เราไม่ต้องการส่งพวกเขาไปเมื่อยังอดโซอยู่ กลัวว่าพวกเขาจะสิ้นแรงลงตามทาง พวกสาวกทูลพระองค์ว่า ในถิ่นทุรกันดารนี้ เราจะหาอาหารที่ไหนพอเลี้ยงฝูงชนมากเท่านี้ให้อิ่มได้ พระเยซูจึงตรัสถามเขาทั้งหลายว่า พวกท่านมีขนมปังกี่ก้อน เขาทูลว่ามี7 ก้อนกับปลาเล็กๆ 2-3 ตัว พระองค์จึงมีรับสั่งให้ฝูงชนนั่งลงบนพื้น แล้วทรงรับขนมปัง7 ก้อน และปลาเหล่านั้นมา เมื่อขอบพระคุณแล้วก็ทรงหัก และทรงส่งให้เหล่าสาวกของพระองค์ เหล่าสาวกก็แจกให้ฝูงชน และทุกคนได้รับประทานจนอิ่ม อาหารที่เหลือนั้น พวกเขาเก็บได้7 กระบุงเต็ม พวกที่รับประทานอาหารนั้น มีผู้ชาย 4,000 คน ไม่รวมผู้หญิงและเด็ก เมื่อทรงส่งฝูงชนไปแล้ว ก็เสด็จลงเรือมาถึงเขตเมืองมากาดาน
พี่น้องที่รักในพระคัมภีร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิตติคุณทั้ง4เล่มนี้นะครับมัทธิว มาระโก ลูกา จอห์นจริงๆแล้วแต่ละตอนเนี่ยก็คือบันทึกเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำซึ่งแต่ละเหตุการณ์จริงๆแล้วก็มีสิ่งต่างๆที่เป็นเราเรียกว่าคำหนุนใจเป็นสิ่งต่างๆที่เป็นพระวจนะแห่งชีวิตไม่สามารถนะครับที่จะลงรายละเอียดทุกอย่างนะครับในการเข้าสู่การเฝ้าเดี่ยวนะครับฉะนั้นเราก็คงจะจับแต่เรื่องราวสำคัญที่นี่ตรงนี้ในพระคัมภีร์นะครับมัทธิวบทที่ 15 29 ถึง 30 ที่เราได้อ่านไปนี้ เราได้เห็นสิ่งหนึ่งก็คือการอัศจรรย์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้เพื่อที่เราจะได้รู้นะครับว่าพลานุภาพการอัศจรรย์ฤทธานุภาพทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์คือองค์อัศจรรย์ในตัวของพระองค์เองเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าโดยเหตุนี้พระองค์จึงสำแดงคุณลักษณะขององค์พระผู้เป็นเจ้าโดยการที่พระองค์สามารถที่จะทำการรักษาทำการอัศจรรย์และสิ่งที่เราได้อ่านไปนะครับการเลี้ยงคนนะครับ 4,000 คนด้วยขนมปังเพียง7ก้อนและปลา2ตัวซึ่งตรงนี้มันไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอีกก็หมายความว่าพระองค์มีพลานุภาพนะไม่ใช่เป็นเรื่องฟลุกแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอตลอดเวลาพระองค์อยู่ที่ไหนการอัศจรรย์จะอยู่ที่นั่นฉะนั้นถ้าพระองค์อยู่กับเราการอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นกับเราเพราะว่านี่คือธรรมชาติของพระองค์เมื่อเราอ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นเต็มไปด้วยความกระจ่าง แต่ว่าผมอยากที่จะให้ได้บทเรียนบางอย่างจากที่เราได้เฝ้าเดี่ยวกันในสั้นๆในเช้าวันนี้ ผมอยากจะเล่าตัวอย่างอันหนึ่งก่อนนะครับว่าครั้งหนึ่งผมเคยอ่านเรื่องราวของจอมยุทธนะครับบอกมีเด็กคนหนึ่งวัยรุ่นคนหนึ่งอยากจะเป็นจอมยุทธแล้วเขาก็พอได้อายุพอสมควรก็ขอพ่อแม่ลบเล้าพ่อแม่ที่จะไปฝึกวิทยายุทธ และพ่อแม่ก็ทนการลบเล้าไม่ไหวก็ปล่อยให้เขาไปเขาก็อุตส่าห์ข้ามแม่น้ำข้ามห้วยเดินทางหลายร้อยลี้นะครับขึ้นภูเขาข้ามภูเขาไปถึงสำนักนะครับฝึกวิทยายุทธเขาไม่รอช้าเลยวิ่งไปหาเจ้าสำนักแล้วก็บอกกับเจ้าสำนักว่าเขาอยากจะเป็นจอมยุทธเขาอยากจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ถ้าเขาได้เรียนวิทยายุทธแล้วเขาจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ เจ้าสำนักไม่พูดอะไรเลยบอกว่าดีแล้วถ้าอย่างนั้นก็ไปทำงานในครัวเจ้าสำนักไม่พูดอะไรหนุ่มคนนั้นก็ดีใจคิดว่าคงจะได้เรียนแน่เขาก็ทำงานอยู่ในครัว1 เดือน2 เดือน3 เดือนจนกระทั่งเป็นปีนะครับ เจ้าสำนักไม่พูดอะไรเลยเดินผ่านเขานะครับให้เขาทำงานนะครับในครัวนะครับงานตัดไม้หาฟืนตักน้ำหุงข้าวทำกับข้าวเสิร์ฟอาหารล้างชามเขาก็ทำอย่างนั้นจนกระทั่งเวลาผ่านไปปีหนึ่งแล้วเขาก็เข้ามาหาเจ้าสำนักอีกแล้วก็บอกเขาว่าเขาอยากจะเรียนวิทยายุทธ เจ้าสำนักบอกว่าดีแล้วไปทำงานในครัว เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไปทำงานในครัวอีก 1 ปีผ่านไปก็รู้สึกว่าโอ้ชีวิตมันไม่มีอะไรเลยนะ คราวนี้ก็ได้เจอเจ้าสำนักอีกเจ้าสำนักถามว่าเป็นยังไงเขาก็บอกว่าเขาเฉยๆเขาตอนนี้ไม่อยากเรียน วิทยายุทธแล้ว เจ้าสำนักบอกดีแล้วทำงานในครัวต่อไปเขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะอยากจะเรียนก็ไม่ให้เรียนตอนนี้ไม่อยากเรียนก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็คงทำไปตามหน้าที่ของเขาเขาอยู่อีก1 ปี จนกระทั่งเจอเจ้าสำนักอีกครั้งหนึ่งเป็นปีที่3ตอนนี้เจ้าสำนักถามว่าเป็นยังไง เขาก็นึกในใจว่าอยากเรียนก็ไม่ให้เรียนไม่อยากเรียนก็ไม่ว่าอะไรตอนเลยพูดว่า แล้วแต่อาจารย์เถอะครับพอพูดอย่างนั้นอาจารย์ก็ยิ้มได้บอกว่าดีแล้ว เจ้าเรียนได้แล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องเข้าครัวเข้าลงฝึกเลย พี่น้องที่รักพระวจนะที่เราอ่านเนี่ยถ้าเราดูให้หมดนะครับพระเยซูคริสต์ถามสาวกก่อนเรามีอะไรนะครับหรือคนต่างๆที่มาหาพระองค์ถ้าหากว่าเรามาด้วยเจตนาด้วยความมุ่งมั่น ด้วยอเจนดาด้วยเงื่อนไขของเรา มันคงไม่ได้อะไรอะครับ จนกระทั่งเราเรียนรู้นะครับเหมือนกับจอมยุทธคนนั้น เมื่อเขามาถึงจุดที่ว่าแล้วแต่อาจารย์ที่นี่พระคัมภีร์บอกว่าเขาก็บอกว่าตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้เรามีขนมปัง7ก้อนปลา2ตัวแล้วแต่อาจารย์หมดแล้วนะครับเมื่อนั้นแหละครับ พระเจ้าจึงสามารถที่จะนำการอัศจรรย์มาถึงชีวิตของเราแต่ถ้าหากว่าเรามาด้วยเงื่อนไขนะครับเรามาด้วยสิ่งต่างๆที่เรามุ่งมั่นนะครับเราจึงไม่แปลกว่าการอัศจรรย์ยังไม่เกิด สิ่งดียังไม่เกิด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดว่าแล้วแต่พระองค์เจ้าแล้วแต่พระองค์เจ้าแล้วแต่พระองค์เจ้าเพราะว่าพระองค์คือเจ้าชีวิตพระองค์เท่านั้นที่รู้ว่าอะไรดีอย่าให้ความร้อนใจของเรานะครับควบคุมในการดำเนินชีวิตของเรา โอเคครับก็คิดว่าพระวจนะที่เราได้อ่านในเช้าวันนี้นั้นก็พอที่จะให้เราเนี่ยทบทวนและตระหนักว่าแล้วแต่พระองค์เจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วแต่พระองค์เจ้าแล้วเราจะเห็นการอัศจรรย์ไม่ใช่แค่ดีนะครับไม่ใช่แค่ดีเฉยๆแต่ว่าเลิศเลยนะครับเลิศเลยแล้วแต่พระองค์เจ้าแล้วแต่พระองค์แล้วแต่พระเยซู เราร่วมใจกันอธิษฐานนะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ไม่เคยปล่อยให้พวกข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่อย่างโดดเดี่ยวว้าเหว่ไร้ความหวังเพราะว่าพระองค์คือความหวังเดียวของเราทั้งหลายและบัดนี้เราขอที่จะมอบทุกสิ่งไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกข้าพระองค์ทั้งหลายอยากให้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นแต่บัดนี้เรียนรู้แล้วว่าแล้วแต่พระองค์เจ้าจะเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุด ขอบคุณพระองค์จึงขอมอบชีวิตของเราในวันนี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอำนวยพระพรด้วยเถิดเราฝากผู้ที่เรารักผู้ที่ อยู่ในครอบครัวของเราไว้ในพระเมตตาคุณของพระองค์ด้วย ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกับพวกทีมเรานะครับเพื่อที่เราเองจะได้มีกำลังใจมากขึ้นในการที่จะตระเตรียมสิ่งดีๆในการที่จะแบ่งปันต่อกันและกันขอบคุณมากครับขอพระเจ้าได้อวยพระพรนะครับ